โครงงานคุณธรรมเรื่อง ฝาเล็กหัวใจใหญ่ สร้างวินัย สร้างความดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นประธานกลุ่มแกนนำเด็กดีศรีสายแก้ว โรงเรียนวัดสายแก้วตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบางจาก อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราช เขตหนึ่ง ปัจจุบันเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงป หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนค่ะ ในขั้นตอนแรกของการทำโครงงานนะคะ ก็จะมีการประชุมวางแผนการดำเนินงานโครงงานคุณธรรม ร่วมกับคุณครูที่ปรึกษาโครงงาน โดยได้ร่วมพูดคุยกันถึงปัญหาที่จะนำมาแก้ไขของโรงเรียนวัดสายแก้วค่ะ จากการสัมภาษณ์สำรวจในพื้นที่ของโรงเรียน ปัญหาที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนก็คือปัญหาขยะค่ะ ซึ่งเกิดจากนักเรียนเนี่ยค่ะ ไม่ได้แยกขยะก่อนทิ้ง พวกเราเลยจะแก้ปัญหาตรงนี้เป็นอันดับหนึ่งในการทำโครงงานคุณธรรมค่ะ หลังจากนั้นแกนนำทุกคนก็ร่วมกันระดมความคิดเกี่ยวกับการทำแผนผังมโนทัศน์ของโครงงานคุณธรรมฝาเล็กหัวใจใหญ่สร้างวินัยสร้างความดีค่ะ โดยรวมจากปัญหานะคะ ก็คือนักเรียนโรงเรียนวัดสายแก้วทิ้งขยะโดยไม่มีการแยกขยะค่ะ ทำให้เกิดการกำจัดขยะของโรงเรียนวัดสายแก้ว และบ้านของนักเรียนเกิดความยุ่งยากในการกำจัดขยะค่ะ และพบว่ามีขยะที่เป็นขวดน้ำพลาสติกจำนวนมาก จึงเล็งเห็นฝาขวดน้ำที่มีหลากหลายสีสันสวยงาม น่าจะนำมาสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์ใหม่ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของสาเหตุนะคะ จะแบ่งออกเป็นปัจจัยภายใน ปัจจัยภายในค่ะ การขาดระเบียบวินัยในการแยกขยะก่อนทิ้งค่ะ ปัจจัยภายนอก การทิ้งขยะร่วมกันโดยไม่แยกเป็นประเภท ขาดความสนใจในการสร้างสรรค์ฝาขวดน้ำให้มีคุณค่า ในส่วนของเป้าหมายค่ะ เป้าหมายกลุ่มเสี่ยงจะเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจำนวน สิบ คนค่ะ เป้าหมายทางโรงเรียนคือนักเรียนโรงเรียนวัดสายแก้วจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน มีวินัยในการแยกขยะทุกครั้งก่อนทิ้ง และการนำขยะกลับมาสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์ใหม่ค่ะ ทางแก้ค่ะ หนึ่ง ก็มีการรวบรวมกลุ่มแกนนำเด็กดีศรีสายแก้วจำนวน สิบ คน สอง สมาชิกกลุ่มร่วมกันสำรวจปัญหาในโรงเรียนที่สมควรได้รับการแก้ไขปรับปรุงแล้ว นั้นเลยตั้งชื่อเป็นโครงงานคุณธรรมฝาเล็กหัวใจใหญ่สร้างวินัยสร้างความดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีการสอนวิธีการแยกขยะแต่ละประเภท ว่าแยกขยะเสร็จแล้วก็จะแยกฝาขวดน้ำ แล้วรวบรวมฝาขวดน้ำในโรงเรียนจากทุกๆคน และนำฝาขวดน้ำมาทำความสะอาด ร่วมคิดสร้างสรรค์เป็นมู่ลี่คุณธรรม ตกแต่งห้องเรียนให้เกิดความสวยงามค่ะ นอกจากนั้นพวกเราได้นำโครงงานคุณธรรมฝาเล็กหัวใจใหญ่ สร้างวินัยสร้างความดี ลงสู่ชุมชนวัดตรีนิมิตร โดยได้ทำกิจกรรมเรือพนมพระฝาขวด ร่วมกับชุมชนในการนำฝาขวดน้ำมาตกแต่งเรือพนมพระ ในประเพณีชักพระของจังหวัดนครศรีธรรมราชทำให้เรือพนมพระของวัดตรีนิมิตร ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทความคิดสร้างสรรค์อีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ